สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลาโดยประมาณ สิบแปดนาฬิกาครับอุณหภูมิตอนกลางวัน สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ ยกที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ซ้อมแบบต่อยจริงครับยกละสามนาที พักสองนาทีครับ
เป็นหัว
กล้ามเนื้ออักเสบกล้ามเนื้อแขนอักเสบ เออมันเจ็บ ไม่ได้ไม่ได้วอร์มผมไม่ได้วอร์มแล้วเขาเลยนะ มันจะเจ็บเสียว กล้ามเนื้อ
แต่ แต่เกงลุงเซ็กซี่มาก
ฮะ
กางเกงลุงเซ็กซี่มาก
เออ ของไอ้นี่แฟนผม
เวลาเนี่ยไปลองมาก แต่ว่าคือ เราแบบ ถ้าแบบตอนเราเนี่ยจะได้ แต่ถ้าตอนนี้เรา จะ อย่างเงี้ย แบบเล่น โดนหัว จะได้ลงมา